โอ้ยกว่าจะเสร็จปัจฉิมนี้อ่ะ ฉันเหนื่อยแทบบ้า จริงๆ ฉันเห็นด้วยปัจฉิมปีนี้อ่ะโคตรเวอร์อ่ะ จะว่าไปก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ได้เป็นสาวมหาลัยแล้ว ใช่ใช่ แต่ฉันว่าชีวิตเธอก็โคตรที่จะ perfect อะ มัน perfect ไงเหรอ โอ๊ย มันจะไม่ perfect ได้ไงล่ะ ก็เธอน่ะมีทั้งร้านอาหาร ร้านขนมเป็นของตัวเอง และยังมีบ้านทั้งสองหลังเป็นบ้านหลังใหญ่ต่างหาก ชีวิตเธอนี่ perfect จะตาย แถมบ้านสามชั้นอีกต่างหาก แหม เธอก็พูดไปน่ะ ก็เป็นเพราะว่าความสามารถของฉัน อ๋อจ้าแม่คนเก่ง โอ๊ะใครโทรมานะ แต่ฉันรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ อืม แม่นี่นา ฮัลโหลค่ะแม่ มีนลูก รีบกลับบ้านเร็วๆ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ วันนี้เป็นคืนล้างบาป หนูต้องรีบกลับบ้านนี้เลยนะ มันจะเริ่มตอนหกโมง และตอนนี้ก็จะใกล้ห้าโมงแล้วด้วย หนูรีบกลับบ้านนี้เลยนะ ฮะ คืนล้างบาป แม่ นี่หนูจะขึ้นมหาลัยแล้วนะ เหมือนหนูจะเชื่ออะ หนูไม่ใช่เด็กอนุบาลของแม่แล้วนะ โอ๊ย ฉันอำแกเล่นที่ไหนล่ะ เร็วๆ รีบๆกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ฮีเดี๋ยวก็ซวยกันหมดหรอก รีบกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวหนูดูปฏิทินแป๊บนะแม่ <gasps> วันนี้จริงด้วย นี่แกเป็นอะไรเนี่ย วันนี้คืนล้างบาปเรารีบกลับบ้านกันเถอะแม่ หนูไปก่อนนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ คืนล้างบาป เอ่อ ไปเลยไหมอะ ไปไหนอะ โอ้ยก็ไปบ้านสิ เฮ้ย เดี๋ยว นี่มัน เดี๋ยวนะ นี่มัน อุ๊บ ตอนนี้มันห้าโมงครึ่งแล้ว กลับบ้านฉันไม่ทันแน่กว่าจะมาถึงเรียนก็ชั่วโมงหนึ่งตายตายตายฉันตายแน่แน่ๆงั้น แกไปคอนโดฉันก่อนไหม อยู่ใกล้นะสิบนาทีก็ถึงแล้ว โอเค งั้นฉันว่าเรารีบไปเลยดีกว่า เดี๋ยวฉันขอไปหยิบกระเป๋าในล็อกเกอร์ก่อนนะ โอ้ย นี่ฉันอายุยี่สิบสามหรือยี่สิบห้านะทำไมไอทำไมชีวิตฉันถึงไม่รันทดขนาดนี้ ไปเถอะรีบไปเลยเธอขับรถเลยนะ ก็แหง่อยู่แล้วสิ เธอรู้ทางหรือไง รู้ แต่ขับไม่เป็น โอ้ย ไปเร็ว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 เลยนะ โห นี่เหรอหอพักแกเวอร์จัดอะใช่ใช่ ฉันว่ารีบไปเถอะอย่ามัวแต่พูดได้ไหม เออ รู้แล้ว ไปเถอะ โห มีร้านซักผ้าด้วย นี่เธอยังจะสนใจที่ร้านซักผ้าอีกเหรอ เอาน่า เอาน่า เอ๊ะ ฉันเพิ่งนึกออกฉันยังไม่ได้ซื้อของเลยงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของร้านนู้นกัน โอเค โห ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่คะ มีไข่ไหมคะ มีค่ะเดี๋ยวหยิบให้นะคะ นี่ค่ะ เอ่อ เท่าไหร่คะ อันนี้ถาดละสามสิบค่ะ หยิบตะกร้ามาดิ โอ้ย นี่ก็สั่งอยู่นั่นแหละ น้องคะรีบๆหน่อยนะคะพอดีพี่จะรีบกลับแล้วน่ะ โอ้ยแล้วฉันจะถือยังไงอะไข่ก็ใส่ไม่ได้ เลือกเป็นฟองได้ไหม ได้ค่ะ ฟองละสิบ ใส่สองฟองก็พอเนาะ เออเออพอแล้ว เออเอาอะไรอีก เอ่มอันนี้ละกันเนาะ ขนมไหม เออขนมเหรอ ฉันว่าก็โอเคนะจะได้คลายเครียด รีแลกซ์นิดนึง เอ่อมัชเมลโล่เอ่อแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำ น้ำเปล่า น้ำเปล่าอะไรเรา น้ำอันนี้ แล้วก็น้ำผลไม้ มามามาเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เอ้ยงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายเอง ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอ่อ ทั้งหมดร้อยห้าสิบจ้ะ ขอบคุณนะคะ น้องเร็วๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะปิดร้านแล้ว ปิดร้านเลยละกัน เออฉันว่าคุณลุงตรงนั้นน่าจะจำไม่ได้นะ เราไปบอกเขาไหมอ่ะ เออ ไปบอกเร็ว ลุงวันนี้คือร้านบาทนะไม่ปิดร้านเหรอโอ้จริงด้วยลุงลืมไปเลยขอบคุณนะที่เตือน อ้าว ปิดกันต่อหน้าเลย แย่มากอะ เราหาอะไรซื้อเพิ่มไหม ฉันว่าเราซื้อน้ำเปล่ากันดีกว่านะ อืม เห็นด้วย มาเถอะ ตะกร้าค่อยคืน เร็วๆ เฮ้ย ห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมงแล้ว